นี่ครับ พลังของ Two Bishop ครับ เดี๋ยวดูว่า จะทำได้ไหมนะครับ โอ้ เข้ามาแลกครับ อืม มาแลกแบบนี้ อ่ะ จะเป็นต้องแลกหรือเปล่า
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจหมากรุกสากลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลุยกันต่อนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในการเล่น Blitz ห้า ทีนะครับ ที่ chess dot com นะครับผม เอาละครับ เราเจอผู้เล่นท่านแรกจากอาร์เจนตินานะครับ โอ้โห อาร์เจนตินานะครับ อ่ะ เรากินพอนะครับ Scandinavian นะครับ แล้วก็เขาเดินลายใน เอฟ หก เป็น Modern Variation นะครับ แน่เป็นลายที่ผมชอบเดินซะด้วย แต่ว่าทีนี้ผมมาเป็นฝ่ายขาว Transpose เข้าสู่ลาย อ่า Panov Attack นะครับ ในรูปคาโรคานะครับ อืม เขาเดินในมา Attack แบบนี้ ไม่แน่ใจละ ว่าต้องเดินอะไรก่อนหลักนะครับ ทีนี้อ่ะผมลองแบบนี้ดูนะครับ
ลุยกันเลย
เขามีแต้มที่สำคัญคือ Bishop ที สี่ นี่นะครับ แล้วก็ทีนี้เขาก็กินนะ ถ้าผม queen กินปุ๊บ พอในนี้ก็จะ weak นะครับ อ่า ผมลอง แบบนี้ก่อนนะครับ พอกินพร ยังไม่ได้ถอดจริงจังนะครับ ไม่แน่ใจว่า เออ ต้องเดินอะไรนะครับ อันนี้ อ่า ผม pin ตานี้ก่อน pin ตานี้ก่อนนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ knight เขากิน pawn ที่ ดี สี่ ได้นะครับ กรณีที่เขาเอาบิชอปกินผมกินให้ queen นะครับ อ่า ทีนี้ผมคิดว่า opening ผมน่าจะผิดนะครับ ในตานี้ แต่ว่า อ่า ไม่เป็นไรครับ เราเล่น เพราะว่าเป็นเกมเร็วนะครับ
สุดแสนจะเท
เป็นเกมเร็ว
่
อ่า อ่า ผมไล่บิชอปดูนะครับ ดูว่าเขาจะทำไง อ่า กินเลย อ่า นี่นะครับ เรา pin อยู่นะครับ เขายังกิน pawn ที่ ดี สี่ ไม่ได้นะครับ อ่า ทีนี้เรา defend ด้วย rook นะครับ ก็คือตอนนี้เป็น isolate pawn นะครับ ไป isolate queen pawn นะครับ ทีนี้ผมก็ หลักการก็คือเราต้องพยายาม keep ตัวไว้นะครับ หรือว่าเพื่อไม่ให้เขาอ่าแลกนะครับ แล้วก็เล่นสู่ end game ที่เราเป็นรองนะครับ อ่า ผมถอยด้านนี้ก่อนนะครับ อ่า ถ้าเรามี isolate pawn เราต้องพยายามเก็บ minor piece ไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ โดยจริงๆ ตามเมื่อกี้ถ้าผมไม่ถอย knight นะครับ เขามีโอกาสกินแล้วก็ทำให้เราแก้ไขตำแหน่งนี้ได้นะครับ อ่า แต่เรา โอ้ เขาพยายามจะ ยังไงเนี่ย กิน knight ผม แล้วก็กินตัวนี้ต่อครับ อ่า isolate พอมีปัญหาซะแล้ว ผมมีแต้ม knight check เขากินด้วย bishop จากนั้นผม ดี ห้า นะครับ อันนี้เป็น อ่า ลองแบบนี้ดีกว่า นี่นะครับ ดี ห้า ก็คือเรามี isolate pawn ก็จริง แต่ว่าเราจะมีโอกาสที่จะแลกได้นะครับ อ่า ยังไงดี เขามาไล่เร็วจังเลย
ใจเย็นๆนะ
เอา knight มาไล่ queen ผมนะครับ อ่า แบบนี้ละกัน อ่า กินเมื่อไหร่เรามีโอกาสเอา rook ไล่นะครับ เอา rook ไล่ก่อน หรือว่ากินด้วยบิชอปดี กินด้วย rook ก็น่าสนใจ อ่ะ กินด้วย rook ดีกว่าครับ ทีนี้เราอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่รู้มี combination อะไรไหม อ่า อ่า queen มาแล้วครับ ทีนี้ก็มี knight check นะครับ อ่า ผมขึ้นบิชอปไว้ก่อนนะครับ อ่า กิน เขามีกินด้วย knight ครับ อ่า โอเค ทีนี้เราเป็น two bishop นะครับ ในตำแหน่งที่ open แล้วก็คิดว่าเราน่าจะมี advantage อยู่นะครับ
เจ๋ง
พอสมควร อ่า knight เขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ active เท่าไหร่นะครับ กลับไปอยู่ที่นู่น นี่นะครับ ถ้าแลก rook ทั้งสองตัวเราจะเป็น end game ที่ค่อนข้างจะได้เปรียบทีเดียวนะครับ อ่า เรามีไอเดีย Bishop บี เจ็ด นะครับ แล้วก็ attack pawn ที่ อ่า เอ หก นะครับ ถ้าเขามา pin ผมก็อาจจะแลก เช่น Bishop เอฟ สาม นะครับ เป็นต้นนะครับแบบนี้ อ่า ก็เป็น end game ที่เราน่าจะดีกว่า นี่ครับ พลังของ Two Bishop ครับ แต่ดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ โอ้ เข้ามาแลกครับ อืม มาแลกแบบนี้ อ่ะ จำเป็นต้องแลกหรือเปล่าเนี่ย
เอาไงอะ
กินก็ได้ครับ ทีนี้ก็เป็นการสู้ระหว่าง knight และ Bishop นะครับ ผมมี เอฟ สี่ ไล่ knight ก่อนนะครับ อ่า เอฟ สี่ ไล่ knight ก่อน อ่า แล้วก็ ลองแบบนี้นะครับ Attack Pawn จากนั้นเดี๋ยว King เข้า Center นะครับ อืม เขามีแต้มหนีด้วย Knight มาไล่ Bishop อ่า ผมถอยก่อน อ่า อ่า ไล่กลับไปครับ
เตะซะเลย
Bishop ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวนะ เขามีแต้มหนีอีกครับ เดี๋ยวนะผมตั้งทรงให้ได้ก่อน เขามีแต้มนี้ไล่ Bishop เรานะครับ โอเค Attack เขาบ้างครับ อ๋อ กิน กิน อ่า พยายามไงดี ไม่กินแรกด้วยนะครับ พยายามเก็บไว้ให้เยอะที่สุดครับ เขามีบ่อที่ สี่สาม ครับ ผมมีปัญหาเรื่องเวลานะครับ แต่ผมต้อง Active King นะครับ แล้วก็ Bishop อยู่ที่นี่ Active King ก่อน อ่า Active King ก่อน Active King เข้าไปครับ อ่า เราจะมา โจมตีพรตัวนี้ครับ
เตรียม ระวัง ไป
Bishop วิ่งสองข้างแบบนี้ได้เปรียบนะครับ อ่า แล้วก็ถ้า Knight เขาเดินไปปุ๊บผมมาเสียบนี่เลยครับ โจมตีตัวนี้ อ่า นี่นะครับ King เรา active กว่าด้วยนะครับ อยู่ center นะครับ โอ้ กินแบบนี้ อ่า ไงดี กินก่อนแล้วกันครับ ก็ กันไว้ก่อนนะครับ กันไม่ให้ได้เดิน ทีนี้เรามีโอกาสสร้าง นี่นะครับ Wing Back นะครับ จะไปโปรโมทนะครับ
จับสุดๆ
Wing Back ของเรา นี่ครับ วิ่งไปแล้วก็เปิด ให้ยิงประตู <laughs> เป็นควีนนะครับ อ่า อันนี้ เขาน่าจะเดิน ผิดกลยุทธ์นะครับ ทำให้เราได้มีโอกาสไปโปรโมท อ่า เวลาเริ่มเหลือน้อยนะครับ ของเขาน้อยกว่าเราแล้วครับ เพราะว่า แต้มนี้มัน คิดยากนะครับ อ่า โอเคเราไปแล้วครับ กินไหมครับ ถ้าไม่กินผมก็วิ่งนะครับ วิ่งไปเลย อ่าเขามาแบบนี้ครับถอยกันนะครับ เขามีเช็คที่นี่นะครับที่จะสร้างความวุ่นวาย ซึ่งผมก็จะวิ่ง ทางโน้นนะ อ่าเช็คผมไปโน่นนะครับ นี่ครับมาไล่จับกินตัวนี้แทน อ่าเช็คนะครับ อ่าแล้วก็ จับตัวนี้บ้างครับ
ตัวนี้พี่ขอ
กินตัวนี้อ่า เขาต้องไป defend pawn defend ปุ๊บผมก็วิ่งตัวนี้ครับมีให้เลือกหลายทางนะครับ อ่าฟรีนะครับ แล้วก็ แบบนี้ โอ้ย เกือบไปครับเขามี
เกือบไปแล้ว
เขามีเช็คกินบิชอปนะครับ โอ้โห แย่เลยครับ เกือบพลาด ผูกเขาเช็คกิน ผมยังชนะได้ไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะครับ เอ้าเขาไม่กินนะครับตายละ ทีนี้เราก็ไปในเขาโดนแท็บนะครับในเขาโดนแท็บ ในเขาโดนแท็บ ในเขาโดนแท็บอยู่นะครับ อ่า ในเขาโดนแท็บนะครับ <laughs> ชนะ เวลาไปนะครับแต่ว่าแต้มนี้น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับ นี่ครับในเขาไม่มีตาเดินนะครับ มานี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้มาเช็คนี่ผมก็ติดนะครับ จากนั้นเราก็วิ่ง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 นะครับ โอเค นี่ครับบิชอป อ่าดีกว่า Knight ในช่วง end game ที่ pawn วิ่งได้ทั้งสองปีกนะครับอันนี้เป็น อ่าเรื่องที่สำคัญนะครับผม
บ๊ายบาย ลาก่อนนะ